วิธีการเปิดไมค์ในเกม Roblox กดเข้าไปที่คำว่าเพิ่มเติม กดเข้าไปคำที่การตั้งค่า กดเข้าไปที่ ความเป็นส่วนตัวและ การจำกัดเนื้อหา คูปูลู กดเข้าไปที่คำว่าการสื่อสาร กดเข้าไปด้วย คำว่าการไม่ใช่แชทด้วยเสียงกดเข้าไปแล้วก็เปิดเลย แค่นี้คุณก็จะเปิดไมค์ในเกม Roblox ได้ บางเกมที่เขาให้เปิดไมค์อ่ะนะ ผมจะเข้าเกมนี้นะ เฮ้ยซื้อไอเอ็มนุซื้อมากี่บาทเนี่ย ซื้อมากี่บาท